นายพลดูเลยสวัสดีครับพบกับนายพลดูเลยอีกหนึ่งคลิปนะครับเกี่ยวกับ ถนน ทางเชื่อมสะพาน โครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคของประเทศไทยเรานะครับคลิปนี้ ก็จะมาพูดถึงถนนเชื่อมศูนย์ซ่อม อากาศยาน สะพานมิตรภาพแห่งที่สามนครพนม คืบหน้าแล้ว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนุนการค้าขนส่งไทยลาว ก่อนจะฟังรายละเอียดในคลิปฝากกดติดตามกดไลค์ให้นายพลด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ กรมทางหลวงชนบท สร้างถนนเชื่อมศูนย์ซ่อมอากาศยานศูนย์กลางการค้าส่งชายแดน บริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่สาม จังหวัดนครพนมกว่า ยี่สิบสาม กิโลเมตร คืบหน้า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คาดก่อสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจการขนส่งไทยลาว นายมนตรีเดชาสกุลสม อธิบดีกรมทางหลวงชนบท เปิดเผยความคืบหน้าโครงการก่อสร้างถนนเชื่อมศูนย์ซ่อมอากาศยาน ศูนย์กลางการค้าส่งชายแดน บริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่สาม ถนนเชื่อมทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสอง อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ว่าปัจจุบันก่อสร้างมีความคืบหน้าไปแล้ว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างผิวจราจร และก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก คาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ และเปิดให้ประชาชนใช้สัญจรได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ จังหวัดนครพนมเป็นเมืองแห่งศูนย์กลางการค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านประกอบกับเป็นจังหวัดที่ได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครพนม ถนนสายเชื่อมศูนย์ซ่อมอากาศยาน ศูนย์กลางการค้าส่งชายแดนบริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่สาม ถนนเชื่อมทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสอง จะสนับสนุนเขตเศรษฐกิจพิเศษของจังหวัดนครพนมรองรับการเจริญเติบโตของเมือง เพิ่มศักยภาพการคมนาคมขนส่งภายในจังหวัด ระหว่างท่าอากาศยานนครพนม และสะพานมิตรภาพแห่งที่สาม นครพนมคำม่วนนะครับ นครพนมคำม่วนนะครับสะพานมิตรภาพแห่งที่สามนะครับ ตลอดจนเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวในอนาคตให้ดีมากขึ้นโครงการก่อสร้างถนนสายเชื่อมศูนย์ซ่อมอากาศยาน ศูนย์กลางการค้าส่งชายแดน บริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่สามถนนเชื่อมทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ระยะทางรวม ยี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์สอง กิโลเมตร โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้าง เก้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ซึ่งแบ่งการก่อสร้างออกเป็นสองตอนดังนี้ ตอนที่หนึ่งก่อสร้างถนนใหม่เป็นผิวจราจรแบบคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดสี่ช่องจราจรไปกลับ บริเวณกิโลเมตรที่ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่สิบหกบวกห้าสามหนึ่ง รวมระยะทาง สิบหกจุดห้าสามหนึ่ง กิโลเมตรตอนที่สองก่อสร้างถนนใหม่ เป็นผิวจราจรแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาดสองช่องจราจรไปกลับ บริเวณกิโลเมตรที่ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่หกบวกห้าเจ็ดหนึ่งรวมระยะทาง หกจุดห้าเจ็ดหนึ่ง กิโลเมตร ก็นำความคืบหน้า มาฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชม ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ